มาดูกันฮะให้พี่กันเปิดกดตัว
มาพร้อมแล้ว
C จะเป็นการขว้างก้อนหินไหม
โอเค สามสองหนึ่งไป
ไม่ใช่ทางนี้
เอาเหรอผิดทาง
โอ้โหแหมเอาฮาตลอดเลยเชียวทุกมุกเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน ARK Lucky Chest ภารกิจพิชิตเทพอยู่กับผมจิมมี่ไม่มีชื่อชาแนลแล้วก็
ไม่อยู่ครับ
นี่ได้ยินเสียงเขาแล้วใช่ไหมครับเขาคือใครอ่ะ
ผม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เอ่อฮาร์ดล็อกเกอร์ครับ
เดี๋ยวครับ โอ้โหอยู่กับใครครับเอาพูดหน่อยพูดหน่อย เปิดตัวแบบตัวเองหน่อย
ผม สวัสดีครับผม gunerism ครับ นี่
<laughs> โอ้ยมามาโคตรแปลกนะฮะ โอ้โห นะ ถือว่าวันนี้ครับได้เกียรติจากอันนี้ชื่ออะไรเนี่ยพี่ สัตว์ดอพี่
ชื่อสุดหล่อ
อ๋อ ซูดออ่านว่าซูดอ <laughs> สุดหล่อนะครับ
ใช่
โอ้ตัวละครเขานี่เท่จริงๆนะฮะ ไม่ได้เจอกันนานสำหรับพี่ gunerism ของเรานะครับไม่ได้เล่นเกมตั้งแต่ Minecraft กันเนี่ย คือคือ
ใครเหรอ ใครกันเนอร์นี่เอก
อ่ะ <laughs> แหมยังยังไม่จบนะกันไอ้นี้
ยัง ยังไม่จบ
ก็นะครับพี่กันเนี่ยเราไม่ได้เล่นกัน Minecraft นี่ก็ต้องบอกน้องไปเลยเนาะว่ามันจบไปแล้ว มันจบไปแล้ว
มันจบไปแล้ว
มันจบกันไปแล้วอ่ะอุ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันจะไม่มีอีกแล้วอีตัวนี้อะไรเนี่ย
ใช่พี่เรียกมันไงมันเดินตามพี่
เต่าทอง
นี่คือตัวที่พี่จะต้องสู้วันนี้ผมเอามาให้ดูก่อนเลย มันชื่อว่า Rockstar พี่
โอ้
ขอหน่อย Rockstar Rockstar
จะไปตื่น เต้นอะไรดูหน้าตัวกระติ๊บฮะ
ขอมุกกับ Rockstar หน่อยพี่
อ๋อ จี ที เอ เหรอ
<laughs> ได้ได้ได้อยู่มันคนละ Rockstar แล้วพาม
โอ้
เล่นไปเรื่อยโอเคครับก็ตัวนี้แหละที่พี่จะสู้แล้วพี่ก็จะมีสุ่มว่าจะได้น้อยได้มากแค่ไหนตัวจำนวนเยอะแค่ไหนก็สุ่มทั้งนั้นพี่วันนี้เดี๋ยวมาดูว่าสุ่มยังไงเดี๋ยวเข้าไปในลานกิจกรรมกันเลย
เฮ้ยมันตามมาไม่ช่วยด้ว
เดี๋ยว
ย
พี่กด U ดิพี่โอ้โห
พร้อมแล้วไงถอดถุงมือเรียบร้อยถนัดแล้ว
เดี๋ยวไม่ใช่โอเคครับก็
ถนัดที่จะเปิดกล่อง
อ๋อก็แล้วไปก็ตกใจไงพี่โอเคตรงนี้นะครับสีทองถ้าพี่อยากได้พี่ต้องชนะด้วยพวกเราร่วมมือกันนะครับสีเงินคือชนะไม่ได้ใช้ตัวช่วยสีทองแดงนี่พี่แพ้พี่สู้ไม่ได้จริงๆตัวนี้มันโหดเกินอะไรแบบเนี้ย
โอ๊ย อ๋อ
ใช
นี่วางแผนไว้ผมได้สีทองอยู่แล้วถูกไหม
่ ได้สีนี้พี่
ไปไปเล่นเองไปไปละกลับบ้าน
<laughs> โอ้ยไม่มันก็อยู่ที่ดวงพี่ไงแหม้
โอ อยู่ที่ดวงเหรออ๋อ
ดวงดีปะล่ะดวงดีปะล่ะ
ถ้าพูดพูดถึงเรื่องดวงนี่แบบ
เป็นคนดวงดี
ดวงกดมากเลย
<laughs> โอเคครับผมก็เนี่ยมีกล่องอยู่ซ้ายขวานะฮะพี่มาอยู่ฝั่งขวาก็ได้พี่นี่
ไหนอยู่ฝั่งขวา
อ่าแล้วก็เปิดกล่องดูเลยครับ
ตื่นเต้นไปหน่อยอ้าวอ้าวอุ้ยอุ้ยลอย
วนกลับมา <laughs> มัน super power พี่ต้องค่อยๆปล่อยช้าๆนะอ่าก็จะเห็นว่ามี metal block ยี่สิบบล็อกแล้วก็ lucky ไอกระดาษพวกนี้มีเลขอยู่ lucky หนึ่งถึงสิบกับ unlucky หนึ่งถึงสิบครับผมเอามาทั้งหมดเลย
หมดเลยนี่มันคุ้นมากเลยนะเนี่ยก๊อปใครมาหรือเปล่าเนี่ย
ทำ เออไม่ เอ้ย <laughs> เออ ก็ผมผมบอกทุกคลิปเลยว่านี่เออมีแรงบันดาลใจมาจากไมค์ครับพิชิตอสูรนะครับ
แซว
บอกทุกคลิปให้เครดิตให้เครดิตเลย
ล้อเล่น
อ่า
ไหน
อ่ะโอเคครับ กิจกรรมต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะสลับโซนกันระหว่างด้านหน้ากับด้านหลังเป็นพื้นที่ที่เราสองคนจะต้องเอากล่องไปซ่อน ก็ไม่เชิงซ่อนแบบเอาไปวางวางไว้ พี่อยากอยู่ด้านหน้าหรืออยู่ด้านหลังตัวนี้คือด้านหลังพี่
ด้านหน้าครับ
เอ้าไม่ชอบเข้าด้านหลังเหรอพี่
ผมรู้ว่าจิมชอบข้างหลัง จิมมันชอบเข้าด้านหลังไม่ใช่เหรอไหน
<laughs> อ่ะโอเค
ไหนด้านด้านหลังอยู่ไหน
ก็นี่คือด้านหน้าไงพี่เนี่ย ถ้าเลยประตูนี้ไปก็เป็นด้านหลัง
อ๋องั้นวางเลยใช่ไหม เสร็จละ
ฟิน
สบาย
เอาพี่ชนกล่องตัวเองแตกแล้วนั่นแหม
ลืมว่าผมกด control อันนี้แตกยังเนี่ย
ยังยังไม่แตกพี่ยังไม่แตกมานี่
โอ้ โอ้ยดีนะเสร็จแล้วแต่ยังไม่แตกอ่ะคุณชั่ว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้น่ากลัวว่ะพี่แหมโอเคครับ ก็ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะสลับโซนกันไปด้านหลังก็คือตรงนี้ก็เป็นกล่องพวกนี้ พี่เลือกได้จำนวนสิบกล่องครับ ถ้าดวงดีก็จะได้มาสิบคือคือเรามีโชคดีสิบโชคร้ายสิบไง พี่ก็เลือกมาแค่สิบเท่านั้นสิบใบเท่านั้นเปิดแล้วต้องเอาเลยนะครับ transfer เข้าตัวเลย
ไม่เปิดเอ้ยไม่รู้หรอกเขาไม่รู้หรอกช่องเราอ่ะ
<laughs>
โอ้ยกระตุกอ่ะกระตุกอ่ะเออ
เดี๋ยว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 ใจเย็นนั่นแหละโอ้ยผมได้ unlucky สามมาแล้วพี่วางอะไรของพี่เนี่ยโอเค
ฮะเท่ บอกเลย แม่ง
ผมบอกพี่อย่างหนึ่งพี่คือมันมี lucky number คือผมให้เป็นเลขห้าซึ่งถ้าพี่เปิดได้ใบที่มันเขียนว่า lucky ห้าเนี่ยพี่จะได้ คือพี่จะได้ชุดนี้ไปใส่ว่างั้นเถอะ แต่ถ้าพี่ไม่ได้พี่ต้องถอดชุดนี้
อ๋อ ก็พูดถึง lucky ห้าก็ได้ lucky ห้าแล้วนี่ไง
เฮ้ยจริงป่ะ
อ้าวหลอกทำไมเนี่ย
เย้โคตรโหดเออ
แต่ lucky เยอะจังเลย
<laughs>
มึงมาใส่ unlucky มาเยอะขนาดนี้เนี่ย
ไม่พี่ มันมีอยู่บนก้อนหินฝั่งนี้อีกนะ ผมวางไว้บนก้อนหินนะพี่
ไม่เอาหรอกไอ้บนก้อนหินนะนะมันต้องเป็นอะไรที่โชคร้าย
อ้าวใครจะไปรู้เนี่ยก้อนหินข้างหลังพี่เนี่ย
ถ้ากูเปิดแล้ว unlucky นะกูออกเกม
<laughs>
โอ้ย lucky อ่ะหนึ่งสองสามสี่นี่แหละอันนี้
อ่าเป็นไง
lucky วางอยู่นี่ไปสองอันข้างนี่ไม่ lucky หรอกต้องอันนี้ต่างหาก
เอ้ยเขามี trick เขามี trick
เนี่ย lucky อีกแล้วเห็นไหมไอ้ข้างๆกันนี่ไม่ใช่แน่นอนอ่ะลองกลับไปทางขวา
ขอ lucky ขอ lucky อึ๊บ
อ๋อ unlucky อ่ะเฮ้ย
<laughs> โอเคมาพี่มาเดินมาทั้งข้างหน้านี้พี่มาครับตอนนี้นะฮะพี่กันก็ได้มาแล้วนะฮะตอนนี้ให้พี่กดตัว I แล้วก็เช็คดูว่าดวงพี่เนี่ยมี unlucky กี่ใบ lucky กี่ใบลองชี้ไปที่กระดาษดูครับแล้วลองนับดู
ให้ทายว่าห้าเออจะทายทำไมวะ ก็ได้ห้าอัน
<laughs> ห้าห้าใช่ไหมพี่ <laughs> อันนี้คือจังหวะอะไรครับเขาเรียกจังหวะอะไร
จังจังหวะโดยเฉพาะตัวครับจังหวะแบบ
อ๋อ
เร่งเร้าอ้า
เอ้ย
อ้า
<laughs> ดูดูท่าการจับของเขาด้วยฮะแม่แจ่มมาก
คือแบบ ไม่ค่อยมีแรงแขนเท่าไหร่ครับ
ทำไมครับ
ดูแขนผมดิ
<laughs> แขนเหมือนคนพิการมากอะพี่
ใช่
โอ้
ส่วนใหญ่เน้นข้อมือเห็นไหมข้อมือใหญ่
อ๋อ <laughs> เออจริงมือโคตรใหญ่เลย โอ้โหสุดยอดนะ
บอก ได้สาระมากเลยอะอะไรเนี่ยให้มาเล่นดนตรงดนตรี
ก็นั่นแหละถือว่าลั่นกองชัยก่อนจะออกรบพี่เดินมาตรงนี้อ่ะโอเคครับด้านซ้ายนี่คือ unlucky เออคือ lucky chest ก็ในแต่ละกล่องเนี่ยจะมีเลขหนึ่งถึงสิบนะครับซึ่งบอกว่าอันนี้เนี่ย unlucky หนึ่งส่วนฝั่งนี้เนี่ย lucky หนึ่งก็เรียงกันไปเลยพี่มีใบไหนเนี่ยให้เหมือนพี่กดเปิดมันปุ๊บแล้วพี่ก็เลือกของในนั้นเอามาทั้งหมดเลย แล้วเอาโพยใส่คืนไปฮะว่าแบบว่าประมาณแลกของมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เออปืนลูกซองเนี่ยดีมากเลยนะพี่
จะยิงถูกเปล่าก็ไม่รู้ยิงมั่วตัวไปเรื่อยกู ฮัลโหล lucky เก้าครบละ
เฮ้ย โอเคครบแล้วห้ามเลิกนะครับเฮ้ยพี่อย่าขวางประตูดิพี่
ไม่ ไม่เคยขวางประตูครับขวางแต่มึงอ่ะ
อ่า เอาขอโทษ โอเคฮะเตรียมอาวุธใส่ในช่อง hotkey เลยพี่เดี๋ยวเราจะไปลุยกันในที่ที่เราจะไปสู้กันนะครับคือ
โอ้ยใช้บ่เป็นใช้บ่เป็นเด้
สมรภูมิ ลากมา hotkey เอามาให้หมดนะพี่
อ
โล่เลอร์เนี่ยถ้ามีก็กดไปเลยกด double click ที่โล่ไปบาซูก้า
คิดว่าตัวเองมีบ้องคนเดียวเลยไง
นี่
นี่ อ๋อคืนนี้สนุกแน่นอนครับ
อ่า
ขำเลยยิ้มเลยทีนี้มีบ้องคนละบ้อง
อะไรอะบ้องคนละบ้องนะมันคนละบ้องแหม
บ้องไงโอ้โห บ้องหูอ่ะ
ไม่ใช่ มันคนละบ้องโอ้โหโอเคพี่ตรงนี้คือที่ต่อสู้ของเราอยู่ด้านหน้าเนี่ย
ไหน
stadium เนี่ยไอ้ตรงน้ำตรงนั้นข้างหน้าเนี่ย
นี่ใช่ไหมทุยผิดด้าน
แหม <laughs> โอ้พี่มันไม่ได้มองมุมสูงขนาดนั้นผมก็ไปชงมุกกับพี่ไม่ได้นะ
น้ำหน้าไหว้มากเลยไม่สู้ได้ไหมครับ
โอ้โห ไม่ใช่ครับใจเย็นนะ แล้วก็นี่ด้านหลังตรงนี้ครับเป็นฐานทัพบัญชาการลับของผมเองนะที่แขกรับเชิญจะต้องมาห้องเชือดตรงนี้
ไหนครับ อ๋อต้องเปิดใช่ไหม
<laughs> ใช่พี่ต้องเลือกกล่องหนึ่งกล่องเพื่อจะมาตัดสินชะตากันเลยว่าพี่กันเนี่ยพกดวงดีมาเท่าไหร่นะครับถ้าแบบ hard เนี่ยมันยากมากเลยพี่ normal hard easy พี่จะได้อันไหนพี่ไปดูเลยผมสุ่มไปแล้ว
Easy แน่นอนเฮ้ยอันนี้แม่งต้อง hard แน่เลย
เอาครับ trick มาดู trick ของพี่กัน
ไม่เว้ย ตรงกลางเนี่ยคือ hard แน่นอน
มาดู trick ของพี่กัน เฮ้ยพี่
เราจะต้องย่อแล้วเอาไข่สีดูครับอันนี้แหละ easy
ไม่ใช่
อุ้ยอีเหี้ย
<laughs>
เอ้ยกูไม่ได้เปิดกูแค่ไข่สีดูเฉย
เปิดแล้วชัดเลย ชัดเลย
ใครเปิดไม่มี
โอ้โห พี่มันยากมากเลยนะพี่ hard rock rockstar hard พี่หกตัว
ก็ ว่าแล้ว มันเป็นลางไงครับมันเป็นลางที่แบบว่าผมเปิดตัวมาผมก็บอกว่า hard rocker ไง
<laughs> พี่กันบอกว่าเอ้ยท่านนี้มันต้อง
เออ
hard เอ้ยไม่ใช่เราก็แบบเออใจชุบแล้วว่าเฮ้ยพี่กันไม่เอาว่ะพี่กันเอาปุ๊บนี่ ยังจะเอานะฮะ
เดี๋ยวมันไม่ตื่นเต้นไง Heartrocker มาทั้งที
อ๋อ อืมแม่
เออกูว่ากูโดนแน่เลยเนี่ย ไม่เป็นไรช่องจิมเอาไม่ใช่
โอ้โห โอเคมาเดี๋ยวเราช่วยกันให้พี่กันชนะไปนะฮะ
ล้อเล่น
เดี๋ยวพี่มาเปิดกล่องหนึ่งนี้ก่อน
ผ่านไปได้จริง
แล้วผมขอกระดาษหน่อย กระดาษทั้งหลายที่พี่มีเนี่ย เอามาใส่ไว้ในนี้ เดี๋ยวเราไปแลกไดโนเสาร์กัน แล้วเรามาดูกันอีกทีครับ
ใส่กล่องไหนกล่องนี้
กล่องนี้เลย
กล่องเปล่า
ไม่ได้โกง ผมได้ชุดนี้อยู่แล้วพี่ แหม พี่กันมาบอกว่าผมโกงอะไรพี่
อ่า
เราดวงดีด้วยกันไง แต่ว่าดวงร้ายตรงพี่มาจับไอตัวบอสนี่แหละ <laughs> เออโอเคครับ ตอนนี้ได้ทุกตัวแล้วพี่ เดี๋ยวลงไปดูกันว่าข้างล่างมีตัวอะไรของใครบ้าง
เออมันจะเก่งสักแค่ไหนเชียร์อยากรู้จริงๆ
ลงมาพี่
บ๊ายบาย
เดี๋ยว ลงมาด้านล่างครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวแรกกันเลยดีกว่า กด backspace ไว้พี่ กดลบไว้ จะได้เห็นชัดๆ
กดลบไหม
โอเค ก็อันนี้สิบตัวนะครับ สำหรับแคนการูสิบตัวเป็นของพี่กัน
ใช่เอาไว้ดูเล่นต่างหน้าน่ารักจังเลยอะ
<laughs> ต่อมาครับบีเวอร์อีกสิบตัว
เห็นป่ะ ของเราเองเอ้ยมีตัว่น่ารัก
ใช น่ารักมาก แล้วพี่ได้มดไหมผมจำไม่ได้ว่าของผมหรือของพี่ อันนี้ก็เป็นมดของผมสิบตัวครับ
ไม่ได้ นี่มดเหรอเนี่ย
ใช่ แต่ว่ามดมันเสกไม่ได้ไง ผมก็เลยเอามาเป็นตะขาบแทนต้อง
นี่นี่ตะขาบหรือสลิมเนี่ยสีไม่งก็สลิม
เออ เห็นแล้วน่ากินมากอ่ะ
เออเอามาใส่น้ำแข็งกินกับกะทิ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ แหมใจเย็นพักจากเรื่องกินครับ ต่อมาคาโน่อีกสิบตัวนะฮะของพี่กัน แล้วก็สติลเล็กอีกสิบตัวครับของพี่กัน
อันนี้ก็ของเรา
เท่เท่อาจจะเป็น
เออ ดูดี
อาจจะเป็นโอกาสให้พี่กันก็ได้ ต่อมาครับเซเวอร์ทูธเหล็กจำนวนสิบตัวฮะ ไอ้นี่ของใครผมลืม
ของใคร
น่าจะของผมแล้วมั้งแล้วก็ต่อมาครับเป็นจิงโจ้จำนวนสิบตัวนี่ของผม
ของมึงของมึง ไปเอามาทำไมเนี่ยอันเนี้ยเขาจับไม่ได้กันหรอกไอ้พวกเนี้ย แย่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้
อะไรเนี่ยบีเวอร์ what the fuck ไอ้เกมมึงก๊อปปี้กู
โอ้ คือพี่ผมบอกตรงๆ part เนี้ยผมขอโทษเลย ผมไม่ได้ช่วยอะไรพี่มากเลย เพราะว่าผมได้มาแค่สามตัวเองสัตว์เนี่ย มีไอ้เสือแล้วก็มีตัวเนี้ย
เออแล้วดูได้เคนการูแล้วก็บีเวอร์เอาไป
อ่าแล้วสุดท้ายนี่เป็นของพี่กันไง ตัวเทพที่จะเป็นกองกำลังให้พี่กันได้
โอ้โหสีสันสวยงามนี่แหละตัวของกู
อืมคิงคองเทพ เลเวลหนึ่งหมื่นห้าพี่
ชาบูชาบู
<laughs> มีการนอนด้วยนะ
สุดยอดมาก
เออ สุดยอด
เออ
แล้วก็ตรงกลางครับ rockstar level หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น ประมาณหนึ่งหมื่นห้าแหละ จำนวนหกตัว
หนึ่งหมื่นห้า
ใช่
กูมีไอ้นี่สองตัวหมื่นห้ามึงเอาไอ้นั่นตกหกตัวหมื่นห้านั่นนะ
ก็พี่ hard อะพี่ แต่ตัวนี้เลือดเยอะพี่ ไม่ต้องห่วง
ว่านะมาเปิดปศุสัตว์กันดีกว่าเราเอาบีเวอร์พวกนี้เปิดสวนสัตว์กันน่าจะแบบรุ่งกว่าที่เราจะมาสู้รบอะไรอย่างนี้
<laughs> ไม่ใช่พี่ แหม เราต้องสู้สิ มันเป็นกฎกติกา
อ๋อเปิดยิงมันเองแบบนี้เหรอ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นนะพี่ พี่ต้องโดดขึ้นอย่างไวนะพี่
<laughs>
ผม ผมไม่อยู่นะ ผมหนีได้พี่อาจจะหนีไม่ได้นะ อ้าว
ก็ต้องขึ้นตัวนี้ดิตัวเทพของผม
จัดไปฮะ ถ้าอย่างนั้นก็บุกเข้าไปเลยพี่
ขึ้นไง
มันน่าจะมีกดตัว C ได้
ขึ้นไง
เดินไปตรงที่ขามันแล้วกด E เลยพี่ มาดูกันฮะให้พี่กันเปิดกดตัว
มาพร้อมแล้ว
C จะเป็นการขว้างก้อนหินไหม
โอเค สามสองหนึ่งไป
ไม่ใช่ทางนี้
เอาเอาเหรอผิดทาง
โอ้โห แหม เอาฮาตลอดเลยเชียวทุกมุกเลยอ่าดู
กดกดอะไรนะกด C อะ
ลองกดดูพี่ C หรือเปล่าไม่แน่ใจผมก็ลืม
นี่ปะ
โอ้ย ไม่ใช่ คลิกขวา คลิกซ้าย ลองเช็คดูพี่ อ่า นั่นไง นั่นไง ถึงไหม ปัง เข้าไปแล้วฮะ โอ้ยมาแล้วพี่กัน
ไปแล้วจ้า ช่วยด้ว
เดี๋ยวพี่อย่าล่อมันไปไกล
ยช่วยด้วยแล้ว
เอ้ยลูกๆพี่เอาแล้วพี่เอาแล้ว
ช่วยด้วยติดติด
โอเคพี่โอ้โห โอ้โห
เอากูลงมาทำไมเนี่ยกูลงมาทำไมกูลงมาทำไมช่วยด้วย
เอ้ย บวกบวกพี่บวกบวกบวกโอ้โห
บินขึ้นมาแล้ว
ตายหมดเลยอ่ะไม่เหลือเลยอ่ะ พี่กันสู้พี่กันสู้
จิมมี่
ผมช่วยยิงอยู่พี่
มันมีของตัว เฮ้ยแล้วกูยังกดไอ้นี่อยู่เลยอะเอาออกยังไงเนี่ย
กด backspace พี่กด backspace
เฮ้ย ที่หายแล้ว ที่หายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเอาตายไปแล้วเนี่ยตัวหนึ่ง
โอ้โห เลือดบ้าเลยเต็มจอกูเลยเนี่ย ไอ้บ้า
เออผมช่วยเต็มที่พี่
ช่วยกูดิช่วยกู
ช่วยอยู่ยิงอยู่เนี่ยไอ้หมื่นกว่าเรียบร้อยพี่กันหนีหนีบินบินพี่หนีขึ้นมาตัวพี่ตายแล้ว
ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ บิน
ลูกน้อง
บินดิ
เรียบร้อยตายไป
บินไม่ขึ้นเอามันมันมันโน้ตอะไรตอนนี้กูไม่โน้ต
โอ้โหลูกน้องตาย ยิงกันมายิงกันมา
แล้วแล้วทำไมกูบินขึ้นบนไม่ได้
พี่บิพี่ต้องออกมาก่อนพี่ต้องออกมาก่อนมันเดินตามพี่ไปแล้วใช่ไหม
ออกมาจากไหนออกมาจากไหนบินแล้ว
ตัวพี่ยังไงโอเคพี่ <laughs> ยิงยิงมีปืนไหมมีปืนไหมโอเค เลือดมันเท่าไหร่ผมไม่ได้อุ้ยอุ้ยมันคว้างหินโอ้โห มันคว้างหินใส่เรา โอ้
วิ่งหนีเร็ว The Flash The Flash The Flash
เดอะแฟตเดอะแฟตโอเค
อะไรเนี่ยทำไมแฟดไม่วิ่งแฟดวิ่งดิแฟด
เดี๋ยว โอ้ย
แฟด
พี่มีแค่ตัวเดียวเองนั่นแหละผมบอกเลยลูกซองยิงแรงมากแต่ผมหมดแล้วลูกซอง สักตัวหนึ่งขอฆ่าสักตัวนึงได้ไหมตัวมันโหดมากอื้อ <laughs> พี่กันโชคดีพี่ โอ้โห
ทำไมหรอ
ด้านล่างมันเยอะมากเลยอะที่เมื่อกี้มันวิ่งตามพี่อะอื้ออื้ออื้อ <laughs> ร้อยร้อยสิบสองแหมยิงโดโด้ยังไม่ตายเลยมั้งเนี่ยโอ้โห ไอ้พวกนี้มันเป็นตัวใส่ชุดเกราะด้วยพี่ซึ่งทำให้มันแบบแข็งแรง <laughs> พี่กันโดนไล่ตามยิงมันพี่ผมช่วยอยู่
นี่ไงแค่ตัวเดียวโอ้โห บอกเลยว่ากระจอกมากคือกูยังไงก็กูไม่ตายอยู่แล้วไง
ช่วยอยู่ พี่ต่อยมันได้นะถ้าลูกหมดอะ
เออว่ะลืมเลยลืมลืมลืมว่าตัวเองต่อยได้
ต่อยได้คลิกขวา
เอ้าไอ้จิมทำไมมันมาหากูหมดเลยล่ะมึงไปไหนแล้ว
นี่ไงผมอยู่นี่อุ้ยแต่พี่โดนตีไม่แรงอยู่ฮะ แต่จะชนะมันได้หรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนะครับเพราะว่าเราเรายัง
ยิงไปดิซัดไปดิ
เราเช็คเลือดมันไม่ได้เลยโอ้โหดู ดูมันสลอนหน้าเข้ามาอื้อยังเลยพี่ตัวนั้นยืนนิ่งเนี่ยมันอ่อนให้พี่เนี่ยมันแบบว่าเฮ้ย ปล่อยเลยห้าตัวมึงตีมันไปเถอะกูยืนนิ่งๆยิงยิงสะกิดสะกิดเรียกอุ้ยโอ้โห
มึงอย่าอ่อนให้กูกูไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีอย่าแค่ โอ้
อะไร อ่ะ
help me help help
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่กูบินขึ้นมาแล้วโคตรสูงบอกเลย
ผมขอต่อยมันเลยได้ไหมเพราะว่าปืนพวกนี้
โอ้ยปืนนี้ไหมกูเนี่ยโอ้ยมันแรงจังเลยล่ะ
อุ้ยโอ้โห ผมเข้าไปโดนนัดเดียวตายเลยอ่ะ
อะไรแล้วอะไรแล้วอะไรแล้วโอ้มันกระทืบมันกระทืบกู
ผมมาแล้ว
นี่แล้วนี่แล้วอุ้ยอะไรวะเนี่ยกูกูลอยขึ้นมาแบบสูงมากกูจะลงไปได้อย่างไรฮัลโหล
อุ้ยแล้วผมจะเอาชุดไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันสูงเกินไปแล้วลงไปแล้ว
ต่อยมาต่อยลงมาพี่ต่อยลงมา
ยิงหน่อยแล้ว
พี่ลุยมันผมช่วยไม่ได้เพราะว่าชุดผมมันค้างกลางอากาศ
เอาจมน้ำจมน้ำ
อุ้ย
ตีแล้ว
สู้ๆพี่กัน
ตีแล้ว
โอ้ยตัวผมค้างกลางอากาศฮะ เออ
เออว่ะอะไรเนี่ยกูยังไม่ตายเลยเนี่ยจิมมี่
พี่ พี่ผมตายพี่
โอ้โหอีลูกซองนี้ทำอะไรกับแม่งได้บ้างเนี่ยฮัลโหล
คือผมจะบอกว่าเลือดมันอ่ะมีเยอะมากไหวไหมพี่ถ้าไม่ไหวขอตัวช่วยได้นะถ้าคิดว่าแบบสู้
ตัวช่วยอะไรเฮ้ย
สู้ไม่ไหวแล้ว
ห้าวันกูจะวิ่งอยู่อย่างนี้แหละ
<laughs> มาครับเราจะเอากำลังใจแรงใจช่วยพี่กันนะฮะสำหรับห้าวันที่เหลือที่เขาจะวิ่งอยู่อย่างนี้ อุ้ย แล้วผม <laughs> ผมแค่เข้ามาเอาของ
อะไรเนี่ยจิมมี่
ผมโดนมันตีไงพี่
มึงคือไข่แถมมาจริงๆเลย
คือ
จริงนะ
คือ คือผมจะบอกว่าชุดอะชุดอื่นๆอะมันอยู่ในตัวผมหมดเลยไงแล้วผมตายอะพี่ผมก็โล้นเลยเดี๋ยวตอนเนี้ยงานเนี้ยผมก็โล้นเลยสิ
หมดแล้วลูกกระสุน
หมดทุกอย่างใช่ไหมพี่พี่ต้องต่อยเอาแล้วล่ะ
ทำชุดอะไรมาเนี่ยเออตาย
เอ้า <laughs> เรียบร้อย
เฮ้ยตายเซ่
ไม่เหลือแล้ว
อะไรวะเนี่ยเกิดตรงไหนวะเนี่ย
โอเคพี่กันมาฮะตอนนี้นะครับพี่กันขอเรียกการใช้ตัวช่วยนะครับผมได้จัดมาให้สองตัวนะครับสำหรับเจ้าตัวเอ่อ เอส บี Dog Dogging นะฮะ ชื่อมันเท่มาก
สองตัวโอ้ my god มันโหดมากใช่ไหม
ใช่ฮะ ใช่มันเป็นตัวช่วยที่โหดมากพี่ถ้าพี่ยังแพ้อีกก็ต้องยอมแพ้แล้วครับพี่ลองกด F ดูฮะพี่เห็นเลือดมันไหม
โอ้ยเลือดน้อยจังเลยอ่ะ
<laughs> มันไม่มีเลือดพี่มันไม่มีเลือด
อะไรวะเนี่ยนี่มันโกงกินประชาชนนี่ว่าเหมือนประเทศไทยเลยเอาไม่ใช่
<laughs> เช็คเลยฮะเช็คเลยเพราะว่าไอ้ผมถึงถามพี่ไงว่าถ้าพี่เลือกจำนวนเยอะเนี่ยอาจจะมีเลือดไงแต่เลือกจำนวนน้อยก็จัดไปเลยฮะเรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งสองตัว
เอาแล้วกูอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อ้าว อ้าวมันสะท้อน damage ใช่ไหมพี่พี่ตายเหรอ
ฮัลโหล ไม่รู้กูไม่ตาย
เฮ้ย แล้วทำไมลูกน้องพี่มันไปนอนอย่างเงี้ย
อะไรจิมมี่มึงเอาตัวอะไรออกมาให้กูใช้เนี่ย
<laughs> ผมว่าผมผมจัดให้ดีกว่าพี่มา จัดมาเลย เดี๋ยวผมช่วยพี่เองพี่ตุ้ยเฮ้ยไม่ได้ว่ะลูกน้องพี่สลบอ่ะโคตรแย่ <laughs> ไม่เคยเลยโอ้โหโคตรนัว
เอามาสลบเดี๋ยวเนี่ย
จึ้ม เรียบร้อยอุ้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 ยโอเคครับพี่เรียบร้อยไหมบึมฮะคนละสองทีถือว่ามันก็กากไปเลยนะฮะไอตัวนี้อยู่ดีสลบได้เฉยอาจจะเป็นเพราะว่าไอตัวล็อกเนี่ยมันทำให้ใครที่ตีมันเนี่ยสลบก็ได้ฮะก็ยังดีนะเมื่อกี้ผมกัดได้สี่ตัวไม่งั้นนะพี่อาจจะได้ <laughs> ด้วยด้วยทองแดงพี่
มึงตื่นขึ้นมา
โอ้ เออดูมันนอนเดี๋ยวโหน่ารักมาก
อะไรเนี่ยดูเสกตัวช่วยให้กูน่ารักมากเลยนะ
อะไร <laughs>
แม่งโคตรแอบอู้นอนแย่มาก
โอ้โห โอเคพี่งั้นเดี๋ยวเราบินกลับไปรับรางวัลกันดีกว่าครับโอเคครับผมก็ถึงลานกันแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพี่กันจะรับถ้วยไปยังไงนะอ่ะมาครับเย้เรียบร้อยฮะรับถ้วยเงินไปอีกหนึ่งคนนะครับผมพี่กันเดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยว
เย้
เดี๋ยว
ปนปน
จะจะเอาหลายอันใช่ไหมจะเอาหลายอัน
<laughs> เออเป็นคนโรบโรบอ่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราพาไปที่เก็บเก็บรางวัลกันพี่มา แนะนำว่าให้ถอดถุงมือก่อนพี่อันตรายเพราะมันเป็นห้องกระจก
อ๋อเก็บรางวัล อ๋อ อ้าวจิมมี่ไปไหนแล้วอ่ะ
ที่อยู่หน้าลานเหรอ
จิมมี่ไปไหนแล้วอ่ะเอ้ยผมเอ้าผมออกไปแล้ว
อ๋อโอเคถ้างั้นก็เดี๋ยวเดินไปตรงห้องกระจกอะพี่เห็นไหมโอเคไปกันฮะ
อ๋อโอ้โหนี่มันแบบรวมทุกคนอยู่ในนี้เลยถูกไหม
ถูกต้อง
อืมสุดยอดมากเลย
อ่ะเลือกสถานที่เลยครับว่าตัวเองจะอยู่ตรงไหน
ไหน อ่าผมต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนครับ
จัดไปครับ
หนึ่งสองสาม
เย้อ่ะเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวใช่เหรอโอ้โหเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้นี่แบบโอ้โหทองอลามเลยเราได้ตกใจเลยฮะ
เออเขามีความแบบเขามีความแบบเออวางแล้วครับผมโดยไม่ได้ดูสีเลย
โอ้ โอ้โห แหมสีทอง
เฮ้ยทำไมมันทองกันเยอะขนาดนี้
สีเงินก็มีพี่มาเนี่ยพี่มาเซ็นชื่อก่อนตรงนี้ตรงนี้พึบพรับเรียบร้อยฮะชื่อว่าอะไรครับ
สุดหล่อกันเนอะ
โอ้โห โอเค ได้ฮะอย่างนั้นโอ้โหจัดไปฮะสุดหล่อกันเนอร์นะครับก็ได้ถ้วยเงินไปสำหรับพี่กันโอเค
เอออีพวกถ้วยทองนี่ผมจะขอเรียกพวกเขาว่าไอ้ดอกทองไม่ใช่
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
ล้อเล่น เฮ้ยใครอ่ะมันนอนตายเลยตรงนี้
เดี๋ยว แอกิ แอกิ Channel ไงพี่
โอ้
มีก็มีเดี๋ยวพี่ก็เป็นหนึ่งในแบบนี้แหละพี่
โห
<laughs> ไม่ต้องไปว่าคนอื่น
อ๋อเฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ ลินเดเล่เหรอ
ใช่
เฮ้ยลินเดเล่ได้ถ้วยทองได้ยังไงเนี่ยกูเอาถ้วยทองไปวางแป๊บ
เขาดวงดีอะพี่เดี๋ยวใจเย็น
โมโหมาก ลินเดเล่ได้ถ้วยทองได้ยังไง
<laughs> ใจเย็นใจเย็นเอาเอาถ้วยออกด้วยนะมีการเอาถ้วยเขาออกด้วย
สั่งสอนมัน
แย่
<laughs> โอเคครับผม
โอเคครับก็สำหรับโปรเจกต์ใน part นี้นะฮะอยากจะถามความรู้สึกพี่กันก่อนว่าเป็นไงครับความรู้สึกในการมาครั้งนี้เล่นโปรเจกต์นี้เป็นไงครับผม
ความรู้สึกแบบอืดมากครับ
อืดอะไรพี่
รู้สึกท้องแบบใหญ่มาก
<laughs> แล้วใครให้แต่งตัวแบบนี้
ไม่ได้เกี่ยวกับโปรเจกต์เลย
เออ
ก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยครับได้เจออะไรก็ไม่รู้ให้อีลุงตุงนางมากเลยอะฮะ
อือจริงใจมาก น้ำเสียงจริงใจสุดๆ
ใช่เป็นคนที่แบบจริงใจที่สุดครับ
<laughs>
ถ้าเกิดได้ถ้วยทองเราจะแบบจริงใจกว่านี้ไม่ใช่
จัดไปจัดไปเดี๋ยวมาเปลี่ยนแอบทาสีป้ายเป็นป้ายสีทองให้แล้วกันพี่
เออ หลอกคนดู
<laughs> อืม
ของคนอื่นทองแท้เราแบบชุบเอา
อ่าทองคำชุบโอเคฮะแล้วช่วงนี้ทำอะไรอยู่พี่ขอให้ฝากสินค้าตัวเองหน่อย
ขายข้าวต้มอะครับ
ขายข้าวต้มอยู่ที่บ้าน
ถุย หมายถึง YouTube ใช่ไหมครับ
ใช่
YouTube ผมก็อืมแคสเอาลาดอยู่อะเอ้ยเอ้ยเออเกือบจบแล้วไม่ใช่ <laughs> นั่นของเอก
โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นนั่นคนละช่องนั่นเป็นช่องตัวเฮดนำหน้า
คือแบบขายให้เอกตลอดไงคือแบบ
อืม
รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ที่จริงไม่เคยคุยกับเขาเลย ก็คือตอนนี้ก็ทำพวกแบบบอกนะครับทั่วไปอะไรอย่างนี้เออ
ใจเย็น อืม ครับ
ก็แอบมาดูกันบ้างนะครับ
นะครับโอเคฮะยังไงก็เดี๋ยวเราคงไม่ต้องแนะนำมากแต่ยังไงผมจะให้ลิงก์ไว้ที่ใต้คำบรรยาย description แล้วกันนะครับสำหรับช่องพี่กันนะฮะโอเคแล้วสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับคลิปหน้า
ครับ งั้นคลิปต่อไปชวนเอกนะครับ
โอ้ย โอ้ยเราไม่คุยกันดีกว่านะอย่างนั้น <laughs> ก็นิดนึงนะครับบางคนเนี่ยเราไม่มี connection เราก็ไม่สามารถเอามาได้จริงๆก็ต้องขออภัยไว้ก่อนด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้รีบปิดก่อนดีกว่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ